สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeam ครับ บุญรอดก็ยังคงพามาติดตามหัวหน้าจร๊ยต่อครับกับงานหลวงบ่อที่2ดูความคืบหน้าต่อฮะ ลงลุยโคลนไปแล้ว ลุยกันต่อเลยโอ้โห นี่ไม่มี แข็งๆให้เห็นเลยนะที่ตักไปนี่ ดินที่ตักไปนี่โอ้โหโคลนเละตุ้มเป๊ะเลย ยังกับดินสมองเลยฮะ ผมว่าน่าจะมาจากที่ว่าดินมันไหลทับถมกันมาฮะ มันเลยอ่อนพอเจอน้ำก็เลยเละเลย แต่ข้างล่างดีนะที่ยังแข็ง ถ้าข้างล่างยังเละแบบนี้เนี่ยโอ้โหจมไปแล้วป่านนี้ นี่มันแค่ อ่อนข้างหน้าฮะ นุ่มข้างในฮะ ขนมหรือเปล่ากรอบนอกนุ่มใน ไม่ใช่ครับดินชัดๆนี่แหละนี่ลองกดดู อยู่ประมาณเมตรหนึ่งก็เจอดินแข็งนะคะ นี่ผมว่ามาจากดินนี่แหละ มันไหลลงมาทับถมทับถมกันเรื่อยๆมันก็เลยเป็นขี้โคลนที่ว่าอ่อนปวกเปียกเลย เละตุ้มเป๊ะเลยฮะยังก็ดินสมองไม่มีผิดเลยฮะ โอ้ขี้โคลนตรงนี้ผมบอกเลยหนาเป็นเมตร เป็นเมตรฮะอย่าเดินลุยไปไม่ได้นะ เดินลุยนี่โอ้โห ถ้าดินได้ดูดได้ล็อกไว้แล้วนี่ เคลื่อนตัวยากเลยนะ ดินมันคล้ายๆกับยังดินสมองฮะ นุเหลวเลยนี่ซูมให้ดูชัดๆอ้าวมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว นี่ โอ้
มาฝั่งนี้
ที่ผมอยู่ฝั่งนี้เพราะอะไร เพราะว่าผมมีตัวช่วยนู่น
สารเสื้อเปื้อน
อย่าเพิ่ง <laughs> ของพี่ก็กางเกงเปื้อนไปแล้ว ดูเลยคุณป้าเลือกไปตัดไม้อยู่ตรงนู้นไอเราก็อุตส่าห์เห็นแกตัดไม้อยู่ตรงนี้เนาะ อ่ะอาศัยแกเป็นกำบังให้หน่อย ดันคุณป้าไปขยับไปตัดอยู่ตรงนู้นต่อโอ้โหมีหน้าละ เราก็ไม่ได้ดูเอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาเข้าไป ถึงไหมถึงไหม ถึงไหม โอ้ย สวิงให้สุด ให้เต็มที่แล้วก็โยนเลยใช่ไหม
มาถ่ายหัวหน้าจร๊ยนี่
ผมกะว่าผมจะมาอาศัยคุณป้านะแกตัดไม้อยู่ด้านหลังผม ผมว่าแกก็ไม่กล้าเวียงก้อนขี้โคลนมาหาผมหรอก หาได้ไหมโยนมาปุ๊บผมบอกยายาหันไปคุณป้าไปตัดทางนู้นแล้วแน่สายตาแก เห็นว่าแกไม่อยู่ปุ๊บโยนใส่เลย ไอเราไม่รู้ดิข้างหน้ามองอยู่แต่ไม่ได้มองข้างหลัง นี่โอ้โหเริ่มเละตุ้มเป๊ะแล้วนะ หนาจริงๆครับขี้โคลนบริเวณนี้ บอกเลยว่าหนาจริงๆฮะ แต่ตรงนู้นยังพออยู่ประมาณไม่เท่าไหร่ นี่ประมาณเกือบเมตรเลยนะเมตรเศษๆเลยนะขี้โคลนนะ นี่อ่ะกดดูครับเห็นไหม ถ้าเดินมาเรื่อยๆนี่ไม่ได้กวาดขี้โคลนออกไปนี่มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์จมเลยนะ ไม่จมหรอกขี้โคลนนี่มันจะล็อกไง ล็อกแท็กล็อกเอวเลยนี่ ดันมาดันมา ไอ้ผมนี่ก็สายตานี่ก็ดูที่ขี้โคลนนะเพื่อเห็นปลาไหล ดินแบบนี้ปลาไหล น่าจะอยู่นะน่าจะมีไม่มีฮะ ยังไม่เห็นสักตัวหนึ่งเลย ยังไม่เห็นสักตัวนึงเลย ปลาก็ยังไม่เห็นสักตัวเลย วันที่มาสูบน้ำไม่เห็นอยู่ สงสัยจะลงไปในบ่อลึกแล้วฮะ อ่ะเดินมาแล้วครับเดินมาแล้ว เอ๊ะช่วยเอาบุงกี้ดึงหน่อย คนอะไรรู้ ไม่เคยกลัวจม นี่ทำอะไรอะทำอะไรอะ โอ้โหเหลวตุ้มเป๊ะเลยเละตุ้มเป๊ะ มันไม่ขี้โคลนแล้วมัน เละเลยตรงนี้ อย่าเพิ่ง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  โอ้ยเนาะ <laughs> เปื่อนกันทั่วหน้าครับมาหาหัวหน้าจร๊ยตอนนี้เพราะว่าอาวุธแกเยอะ กระสุนแกเยอะ แกพร้อมที่จะยิงเป้าพร้อมที่จะบอมแล้วได้ตลอดครับ ลูกกระสุนแกเยอะตอนนี้ ต้องทำใจหลบให้ถูก หลบให้พ้นครับหลบให้พ้น โอ้โหดูดิครับ เละตุ้มเป๊ะเลยตักมานี่ เหนียวเลยเละเลยไหม ดินทรายนี่แหละ โอ้ย ผมอยู่หลังคนตัดไม้นะ ดูครับ ระดับขี้โคลนนะลึกเป็นเมตรเลยตรงนี้ โอ้โหอย่างกระปูนเลยฮะ เอาไปฉาบเลยเนี่ย เหลวอย่างกระปูนเลยเฮ้ยหัวหน้าอย่านะอย่านะ คนตัดไม้อยู่นี่ เอ้ย <laughs> ชอบเหมือนกัน โอ้ย อ่ะเดินต่อไปครับเดินต่อไป อย่าไปเจอกับดักไม่ได้นะ นี่เอาบุงกีกดลากดึงตัวเองไปเลยฮะ สงสัยจะไปยันถึงนู่นเลยหรือเปล่า ไปถึงกุฏิ หลวงพ่อเลยหรือเปล่ากุฏิวัดเลยเปล่า แหวกก่อนนะ แหวกประมาณสัก20-30 เซนก่อนนะแหวกนี่ไม่เชื่ออะไรหรอก ดูปลา ไหลไอ้ โอ้ หายใจไม่เต็มอิ่มวิ่งหนี ที่โคลน เปื้อนนะเปื้อนแล้วแหละ แต่ค่อยเปื้อนน้อยหน่อยได้ไหม กลัวอย่างเดียวแล้วกลัวมันจะโดนกล้องกระโดนตาเลย กลัวจะกระเด็นเข้าตา นี่ที่ทำท่าเอาบุงกีดันไปนี่ไม่ใช่หรอกเผื่อปลามันมุดขี้โคลนแล้วมันจะ บืนขึ้นครับนี่ที่แกชอบดันไปเงี้ย ดันเพื่อดูปลาก่อนว่ามีไหมนี่เนี่ยดันอย่างนี้ก่อน ถ้าไม่มีค่อยตัก ไม่มีอ่ะไม่มี นี่ดันไปก่อนให้ปลามันขึ้นครับ ถ้าไม่มีปุ๊บทีนี้ก็ตัก ตักไปทางนู้นเถอะตักไปทางนู้นเถอะ โอ้โห อย่างกับปูนนี่แหละผสมกับทรายฮะไม่มีผิดเหลวเละเหมือนกันเลย เอาลบลบลบ โอ้โห เนี่ยแกกำลังจะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับ น้ำฝั่งนู้นนะถ้าโดนขี้โคลนบีบปุ๊บจะไหลมาช่องไหนนี่ครับช่องนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูจะได้เห็นกัน นี่ฮะตรงที่มีกิ่งไม้นี่แหละน้ำมันจะเอ่อมาฮะ จากฝั่งนู้นเข้ามาช่องนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ท่อซิ่งอยู่ฮะทีนี้ท่อซิ่งก็จะสูบน้ำขึ้นไปฮะ เวลาถ้าน้ำมันฝนตกมาฮะจะไหลเข้ามาช่องนี้ฮะ เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ปิด หรือแกจะเดินมาปิดไม่ได้หรอกนะ น้ำยังลึกอยู่นะตรงนี้ประมาณ50 เซนได้
หัวหน้าจร๊ยข้างหลังเปื้อนไหมไม่มีหรอก
ไม่เปื้อนครับไม่เปื้อน
โดนแต่กางเกงหรือเปล่า
โดนแต่กางเกงฮะ พี่ชายวันนี้ มาก่อน <laughs> มาอยู่ด้วยกันเปื้อนด้วยกันโอ้โหอย่างกับ ปูนผสมทรายเลย เละเหลวเลยฮะ อย่างนี้เอาไปปั้นอะไรก็ไม่อยู่นะไหล แต่แกค่อยเปิดหน้าออกคนเฉยๆ
ไปหาไม่ได้ทำทีเนี่ยครั้ง เมื่อวานก็ไม่ได้คลิป
อ่ะ จะไปไหนต่อโอ้โห สงสัยจะต้องไปเอาขี้โคลนออกก่อนครับ ถ้าเดินหน้ามาอย่างเดียวเดี๋ยวขี้โคลนไหลมา ปิดทางอีก อ่ะเดินต่อเดินต่อ ยังลุยต่อฮะ จะเอาให้ถึงเส้นชัยเลยไง โอ้โห ดูอะ เริ่มเป็นร่องเลยนะเริ่มเป็นร่องเลยนะฮะ แท็กข้างขวานี่รู้สึกว่าจะจมลงไปหน่อย เจอดินอ่อนกว่าแท็กด้านซ้ายฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ยังคงลุยขี้โคลนต่อไปเรื่อยๆครับ แต่ก็ต้องระวังตัวด้วยอย่าโดนขี้โคลน เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ